ทักทายพี่น้องท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพ้อกันอีกแล้วกับรายการเบิ่งอีสาน ประวัติบ้านตำนานเมืองเรื่องราวเรื่องเล่าความเป็นมาของชุมชน อำเภอจังหวัดและกะ สถานที่สำคัญต่างๆในแถบถิ่นดินอีสาน ว่ามีความเป็นมาจังใด อื่นให้เท่ๆแบบทันสมัยก็คือสตอรี่อีสาน ห่างหายไปหลายมือครับพี่น้องโดยภารกิจปากท้อง เลยบ่ได้พาพี่พาน้องเลาะส่องยองยามตามสถานที่ต่างๆ คลิปนี้กลับมาแล้ว นะครับ กลับมาพบบรรยากาศงามๆของสถานที่ ซึ่งพี่น้องกะสิคุ้นหูคุ้นตากันดีอยู่ดอกครับเพราะว่า ได้ไปมาหลายหน บางคนกะไปมาหลายครั้ง แต่คลิปนี้ใบบุญสิพาพี่พาน้องไปหูเรื่องราวความเป็นมาของสถานที่เพิ่นนำกันครับ วัดป่าภูก้อนธรรมสถานอีกหม่องหนึ่งของภาคอีสานเฮา ที่มีความสวยสดงดงามโดยสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์ที่สอดแทรกไว้ได้อย่างลงโตครับ วัดป่าภูก้อนหม่องนี้ก็ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่านายูงและก็ป่าน้ำโสม บริเวณบ้านนาค่ำตำบลบ้านก่องอำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานี ซึ่งก็เป็นรอยต่อสามจังหวัดคืออุดรเลยและก็หนองคายครับ สถานที่หม่องนี้เกิดขึ้นได้ด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องพุทธบริษัททั้งสี่นะครับ เพิ่นได้มีความตระหนักถึงคุณูปการแล้วก็ประโยชน์อันยิ่งใหญ่ของ ป่าธรรมชาติที่เป็นป่าต้นน้ำป่าลำธาร ซึ่งกำลังสิถูกบุกรุกทำลาย นะครับ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด พระเดชพระคุณหลวงปู่ฝันอาจาโรเพิ่นได้เมตตาปรากฏในทิพยนิมิต สั่งให้ลูกศิษย์ลูกหาไปธุดงค์ทางภาคอีสาน เป็นเวลาสิบมื้อ คุณปิยวันและกะคุณโอราน วีรวันพร้อมคณะ เพิ่นก็ได้เดินทางมาธุดงค์แถบจังหวัดสกลนครอุดรธานีได้มีความเลื่อมใสในปฏิปทาของพระป่า เพิ่นจังได้พากันเข้ามาช่วยเหลือ ท่านพระอาจารย์อินทวาย สันตุสโก ซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าสำนักวัดป่านาคำน้อยในการขออนุญาตใส่พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติจัดตั้งเป็นวัดป่านาคำน้อย เพื่อเพิ่นสิได้ปลูกป่าทดแทนฟื้นฟูสภาพป่าเสื่อมโทรมมากกว่าเจ็ดร้อยห้าสิบไร่อย่างถูกต้องตามระเบียบของกรมป่าไม้ และก็เพื่อใช้ประโยชน์ในการปฏิบัติศาสนกิจปฏิบัติธรรมเป็นที่อยู่อาศัย ของภิกษุสามเณรจากนั้นท่านพระอาจารย์อินทวายเพิ่นก็ได้พาคณะ ไปเบิ่งป่าภูก้อน ที่กำลังถูก สัมปทานตีตาตัดต้นไม้ คณะศรัทธาก็จังได้ตัดสินใจสร้างวัด โดยการกราบอาราธนานิมนต์ท่านพระอาจารย์ชาลี ธีระธัมโมปัจจุบันเพิ่นกะมีสมณศักดิ์ ที่พระครูจิตตภาวนาญาณ มาเป็นประธานและกับเป็นขวัญกำลังใจในการก่อสร้างวัด จากนั้นก็ได้ทำเรื่องขอใส่ที่ดินไปยังป่าสงวนแห่งชาตินายูงน้ำโสม เพื่อสร้างวัดในเนื้อที่สิบห้าไร่จากกรมป่าไม้ แล้วก็ได้รับอนุญาตเมื่อวันที่เก้ามกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ ต่อมาก็ได้มีการดำเนินตามขั้นตอนไปยังทางกรมการศาสนา จนได้รับอนุมัติอนุญาตให้สร้างวัดขึ้นในวันที่สามกรกฎาคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ จากนั้นทางกระทรวงศึกษาธิการก็ได้ประกาศวัดป่าภูก้อน เป็นวัดขึ้นในพระพุทธศาสนา เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบ เพื่อรักษาบริเวณวัดให้คงสภาพป่าอย่างสมบูรณ์ คณะศรัทธาเพิ่นก็ได้มีความพยายามอย่างหนัก ที่สิขออนุญาตใช้พื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติที่อยู่รอบๆบริเวณวัด โดยความเมตตากรุณาเป็นที่สุดของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมือง ผู้มีพระคุณหลายๆท่านในกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ตลอดจนกระทรวงมหาดไทยบ่ว่าสิเป็นท่านปลัดถลิง ธำรงนาวาสวัสดิ์ ท่านปลัดจุลนพสนิทวงศ์ณอยุธยา ท่านปลัดอนันต์อนันตกูลท่านอธิบดีจำนงโพธิเสโร เพิ่นก็ได้ เล็งเห็นคุณค่าของป่าและกะความตั้งใจจริงของคณะลูกศิษย์ลูกหาคณะศรัทธาที่สิ รักษาป่าแห่งนี้บริเวณแถวนี้เพิ่นก็จังได้สนับสนุนช่วยเหลือจนเป็นผลสำเร็จในที่สุดนะครับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ก็ได้รับหนังสืออนุญาตให้เขาทำประโยชน์หรือว่าใช้สอยในพื้นที่เพื่อจัดตั้งพุทธอุทยานนะครับซึ่งมีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งพัน ไร่ และก็ได้รับขนานนามว่า พุทธอุทยานมหารุกขปาริชาติภูก้อน ภายหลังได้รับการสนับสนุนนะครับจากอธิบดีกรมป่าไม้อธิบดีกรมชลประทานหลายๆถัดอีกต่อมานะครับตลอดจนผู้หลักผู้ใหญ่ในกรมตำรวจกองทัพบกกองทัพอากาศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคองค์การโทรศัพท์และก็ อีกหลายๆคนหลายๆท่าน สำหรับวัดป่าภูก้อนก็ได้รับการพระราชทาน วิสุงคามสีมาเมื่อวันที่เจ็ดมิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสอง คณะศรัทธาลูกศิษย์ลูกหาก็จังได้พร้อมใจกันจัดงานฝังลูกนิมิตขึ้น โดยได้รับเกียรติจากท่านจุลนพสนิทวงศ์ณอยุธยา ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในขณะนั้น เป็นประธานในพิธีตัดลูกนิมิตและกะผูกพัทธสีมาณวัดป่าภูก้อน เมื่อวันที่ สิบสาม ถึง สิบสี่ มกราคม ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสาม แล้วก็ยังได้รวบรวมปัจจัยในงานจัดตั้งมูลนิธิปิยธรรมมูลนิธิขึ้น เพื่อเกื้อกูลแก่ภิกษุสามเณรในวัดตลอดจนงานสาธารณประโยชน์ต่างๆในท้องถิ่น พุทธอุทยานแห่งนี้ยังเคยเป็นสถานที่ธุดงควัตรของพระนวกะ จากโรงเรียนนายร้อยทั้งสี่เหล่าทัพซึ่งเพิ่นได้มีการอุปสมบทในภาคฤดูร้อน โดยสมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เพิ่นโปรดเกล้าบรรพชาให้ที่วัดบวรนิเวศแล้วกับประทานอนุญาตให้มาอบรมกรรมฐานที่วัดป่าภูก้อน ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบสี่เป็นเวลาห้าปีติดต่อกันมา ปัจจุบันนี้วัดมีศาลาอุโบสถสองชั้นอยู่หนึ่งหลัง ซึ่งเป็นที่ประกอบพิธีสงฆ์ ในชั้นบน และก็เป็นที่ฉันหรือว่าที่ ทำภัตกิจ อยู่ชั้นล่าง มีกุฏิอยู่สี่สิบห้าหลังเรือนครัวอีกหนึ่งหลัง เรือนพักฆราวาสหกหลัง ถังเก็บน้ำคอนกรีตยี่สิบถัง และก็ห้องน้ำอีกจำนวนมากหลายครับ โดยใส่ระบบประปาภูเขาจากฝายเก็บน้ำดินขนาดเล็ก ที่เป็นแหล่งต้นน้ำซับและก็น้ำตกในวัดซึ่งต่อมากรมชลประทานได้บูรณะถวายให้แข็งแรงถาวรในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด และวัดก็ยังได้ต่อระบบประปาไปถึงหมู่บ้านนาค่ำ ที่อยู่ห่างจากวัดไปสี่กิโล เพื่อให้ชาวบ้านมีแหล่งน้ำกินน้ำใช้อย่างสะดวกและก็สะอาด ด้วยความสง่างามและก็ความศักดิ์สิทธิ์ของอาณาเขตพุทธอุทยาน บนป่าสงวนแห่งชาติกว่า สามพัน ไร่ที่กรมป่าไม้ได้อนุญาตให้วัดป่าภูก้อนซอยดูแลรักษางานด้านป่าไม้เป็นการป้องกันไฟป่าและการป้องกันการบุกรุกทำลาย หรือว่าพวกที่เขามา ล่าสัตว์นะครับวัดป่าภูก้อน แห่งนี้ก็จังถือได้ว่าเป็นสถานที่สงบสัปปายะ มีความวิเวกควรแก่การบำเพ็ญภาวนารักษากายวาจาและกจิตใจ เรียกว่าเหมาะกับการมา ปฏิบัติธรรมกรรมฐานเป็นที่สุดล่ะครับ นอกจากนี้คณะศรัทธาเพิ่นก็ยังได้ร่วมกันสร้างมหาเจดีย์นามว่าพระปฐม รัตนบุรพาจารย์มหาเจดีย์ โดยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือ อัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุขึ้นมาประดิษฐานไว้ ในสถานที่อันสมควร เพื่อสักการะบูชาและกะแสดงกตัญญูกตเวทิตา แด่คุณของพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ แล้วกะ บุรพาอาจารย์ ทั้งยังเป็นมงคลสถานที่พุทธบริษัท สิได้ตระหนักถึงคุณค่าและกะความสำคัญของป่าไม้ที่ให้ประโยชน์ทั้งทางโลกและกะทางธรรม เป็นที่ปฏิบัติขัดเกลาจิตใจ เป็นศูนย์ร่วมจิตใจของชาวอีสานก็ว่าได้ องค์พระมหาเจดีย์องค์นี้เป็นหนึ่งในโครงการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าครับเนื่องในวโรกาส พระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ เมื่อวันที่ห้าธันวาคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง แล้วก็ได้อัญเชิญตราสัญลักษณ์และกะ พระรูปหล่อรอเก่ามาประดิษฐานภายในองค์พระมหาเจดีย์นำ ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทย ได้กราบทูลอัญเชิญเสด็จสมเด็จพระเทพ ทรงเป็นองค์ประธานในการประกอบพิธีบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ ในพระเกศพระร่วงรุ่งโรจน์ศรีบุรพา พระประธานหน้าองค์พระมหาเจดีย์ นอกจากนี้เพิ่นก็ยังได้ทรงลงพระนามาภิไธยและกะปลูกต้นสาระไว้ เมื่อวันที่ยี่สิบเก้ามกราคมปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ วัดป่าภูก้อนก็ยังได้รับมอบประกาศนียบัตรจากกรมป่าไม้เป็นวัดอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติป่าไม้ดีเด่น ระดับจังหวัด ประจำปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ประเภทดูแลรักษาป่าดั้งเดิมตั้งแต่ ห้าร้อยหนึ่งไร่ขึ้นไป ปัจจุบันนี้วัดป่าภูก้อนดำรงคงอยู่ด้วยความ สมดุลของป่าไม้ที่ทวีความอุดมสมบูรณ์ขึ้นทุกมือทุกเว้น โดยบุคคลผู้มีความศรัทธานะครับได้ซอยกัน ทำนุบำรุงรักษา ครับมื้อนี้ได้ นำพี่นำน้องมา หู้ความเป็นมาของวัดป่าภูก้อนและกะ มาชมสถานที่ อีกเทื่อหนึ่งนะครับ พาพี่พาน้องมาหูมาเห็นแล้วกะ สิได้อำลาล่ะครับไว้พบไว้พ้อกันคลิปใหม่คลิปหน้าโชคดีมีสุขทุกท่านครับ